วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการคลายล็อกดาวน์ต่างๆนะครับ วันนี้เนี่ยดีใจกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าจริงๆนะครับ โดยเฉพาะร้านอาหารที่ถูกปิดมาเป็นเวลานานมากนะครับ และได้รับผลกระทบเนี่ยวันนี้ศบคมีการปรับมาตรการแล้วครับ คลายล็อกนะครับ มีการทั้งเปิดร้านอาหารให้ทานได้นะครับ แล้วก็ในห้างสรรพสินค้าก็เปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ การเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยมีการปรับมาตรการลดผ่อนลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันสั้นๆนะครับ สรุปให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ เริ่มที่ห้างสรรพสินค้ากันก่อนเลยครับ ศูนย์การค้า Community Mall นะครับ เปิดได้ทุกแผนกครับ ยกเว้นกิจการดังนี้นะครับ แบ่งเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยเปิดได้แบบมีเงื่อนไข คือร้านเสริมสวย ร้านตัดผมนะครับ เปิดได้เฉพาะตัดผมเท่านั้น ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงครับ สอง คือร้านนวด เปิดได้เฉพาะนวดฝ่าเท้านวดเท้าเท่านั้นนะครับ สาม คลินิกเสริมความงามครับ ไม่อนุญาตให้มีการเสริมสวยทำความงามนะครับ หรือก็การผ่าตัดใดทั้งสิ้น ฉีดแรงต่างไม่อนุญาตครับ ให้จำหน่ายสินค้าได้เท่านั้นนะครับ ในคลินิกเสริมความงาม ต่อมาร้านอาหารครับ นั่งกินในร้านได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ในห้างสรรพสินค้านะครับ กลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่ยังไม่เปิดนะครับ ในห้างสรรพสินค้าคือสถาบันกวดวิชาครับ โรงภาพยนตร์ สวนสนุก สวนน้ำ ฟิตเนส ห้องออกกำลังกาย และก็สระว่ายน้ำนะครับ เปิดได้ถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือว่า สองทุ่มครับ ห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ กิจการต่อมากิจการบางประเภทนอกห้างครับ ร้านเสริมสวยร้านตัดผมเปิดได้นะครับ ร้านนวดเฉพาะนวดเท้าเปิดได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้นอกห้างสรรพสินค้านะครับ ร้านอาหารกินในร้านได้ครับ ภายใต้เงื่อนไขนะครับ ร้านที่มีเครื่องปรับอากาศหรือมีแอร์เนี่ย ขอให้มี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ให้บริการให้ลูกค้าเข้าไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไม่มีเครื่องปรับอากาศ ส่วนมีเครื่องปรับอากาศเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ไม่มีเนี่ย อย่างเช่นร้านกลางแจ้ง ร้านตามสั่งอะไรเงี้ย ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ให้บริการได้ครับ ส่วนถ้ามีเครื่องปรับอากาศมีแอร์เนี่ย ขอเป็นเครื่อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ สนามกีฬาสวนสาธารณะครับ ลำดับต่อมาเปิดได้เฉพาะที่เป็นที่โล่งนะครับ ระบายอากาศได้เนี่ย ไม่มีระบบปรับอากาศเปิดได้นะครับ เล่นซ้อมแข่งขันกีฬาได้แบบไม่มีผู้ชมครับ นี่นะครับ สถานศึกษาครับ ใช้อาคารได้แต่ต้องขออนุญาตก่อนและผ่อนผันได้แค่บางกรณีเท่านั้น ในส่วนของ ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ คือกทมและปริมณฑลเนี่ยแหละครับ การเดินทางครับ ยังคงมาตรการการเคอร์ฟิวครับ สามทุ่มถึงตีสี่ครับ ยังคงอยู่นะครับ ไปอีก สิบสี่ วันนะครับ เบื้องต้นที่ศบคแจ้งเนี่ยนะครับ เดินทางข้ามจังหวัดได้ครับ เมื่อมีเหตุจำเป็นเท่านั้น รถโดยสารสาธารณะจำกัดผู้โดยสารไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยที่มีมาตรการที่ประชุมใหญ่ศบควันนี้ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานประชุมเนี่ยเคาะออกมานะครับ จะมีผลบังคับใช้ทันทีในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ นี่เป็นมาตรการล่าสุดที่มีศบคปรับนะครับ มาอัปเดตให้ฟังครับ ร้านอาหารนั่งทานได้แล้วนะครับ ในทั้งในห้างและนอกห้างครับ ร้านเสริมสวยร้านตัดผมเปิดบริการได้ครับ นี่คือข่าวไวไทยนิวครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ